สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องมามาคุณเจ้านะคะ นี่นะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บนะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ก็คือต้มจับฉ่ายนี่แหละพี่น้องนะคะ นี่นะคะ พี่น้องพี่ไปก็ใส่นี่ด้วยนะคะ ฟองเต้าหู้นะพี่น้องนี่นะคะ อุ่นจับฉ่ายนะคะ ต้มเมื่อวานนะคะ กินวันนี้ด้วยนะเพื่อนนี่ เอาอุ่นนะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บเป็นบ่นี่ฟองเต้าหู้นะคะเพื่อนดอกกะหล่ำพี่น้อง ดอกกะหล่ำผักกะหล่ำเนี่ย ทั้งกะหล่ำสดทั้งกะหล่ำทั้งกะหล่ำปลีทั้งกะหล่ำดอกนี่นะพี่น้องมามาเปื่อยๆนี่เปื่อยๆนุ่มนุ่มอร่อยลิ้นนุ่มลิ้นนะคะต้มจับฉ่ายเด้อพี่น้องนะคะ กินย่ำไรก็แซ่บย่ำนั่นนะ เมนูบ่มีหยังกินนะคะเพื่อนๆเนาะ ทำง่ายนะคะทำง่ายเนาะมีผักหยังก็ใส่ไปพี่น้อง จะมีผักหยังในสวนใส่ไปโลดพี่น้องไม่ตายนะคะ ไม่ตายกินแล้วไม่ตายจับฉ่ายสิคะนะคะเพื่อนเนาะ มาแซ่บแซ่บแซ่บ มันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน อืม อันเพิ่งเพิ่งพาสามีกลับมาจาก appointment พี่น้องอืมเพิ่นน่ะกินแฮมเบอร์เกอร์พี่น้อง สามีกินแฮมเบอร์เกอร์ ข่อยก็กลับมากินอาหารเดิมนะพี่น้องอืมเห็นบ่ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวซุมื้อนะเพื่อนเนาะอืมในเรื่องชีวิตจริงนะไม่ได้ทำกับข้าวทุกวันนะเพื่อนถ้ากรณีจับฉ่ายหรือว่าเป็นพวกแกงหรือพวกน้ำยาขนมจีนนี่พี่น้องที่ข่อยโชว์หม้อใหญ่เฮ็ดหม้อใหญ่เต็มหม้อนะพี่น้องข่อยบ่ได้กินหมดเทื่อเดียวเด้อพี่น้อง ข่อยกินหลายเทื่อนะพี่น้องข่อยก็แบ่งไว้พี่น้อง ข่อยก็แบ่งไว้พี่น้องมันสิกินหมดเป็นหม้อมันก็บ่แม่นคนละหมู่เจ้า แม่นบ่อืม อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงเนาะพี่น้องมันสิกินหมดเป็นหม้อเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องแต่เฮาต้องเฮ็ดเป็นหม้อเด้ เฮาต้องเฮ็ดหลายๆนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าการลงทุนที่นึงน่ะมันคือ แพงนะเพื่อนเนาะเออเพราะฉะนั้นน่ะทำทีนึงให้มันพอกินบ่แม่นพอกินมื้อเดียวกินหลายมื้อนะจ๊ะนะนี่นะเคล็ดลับ อืม ของมันแซ่บพี่น้อง ใส่หมูสามชั้นอร่อยที่สุดเพื่อนเนาะ อืมค่อย เนื่องจากพี่ปายชอบกินของพวกนี้เนาะมันมันเนาะถ้าหมูสามชั้นหรือว่า กระดูกหมูนะกระดูกหมูเนื้ออ่อนนะกระดูกหมูอ่อนพี่น้องมันแซ่บพี่น้องมันมันมันแซ่บสามีไม่ค่อยชอบกินนะเนื่องจากว่ามันติดมันนะแกชอบให้เลาะเอา เอามันทิ้งพี่ปายบอกบอกค่อยเลาะเอาออกหรอก ถ้ากินคนเดียวนะถ้ากินคนเดียว ค่อยบ่เลาะมันเด้พี่น้องค่อยกินหมดละเอาทำทั้งหมดเนี่ยแค่ล้างให้มันสะอาดเองมือเจ้า อืมมักไผมักมันเนาะหมู่เจ้า อืมมักไผมักมัน นี่ สไตล์ใครสไตล์มันนะมาอร่อย อืมกินหยังก็แซ่บกินหยังก็แซ่บต้องมีเห็ดหอมด้วยพี่น้อง มันบ่มีเห็ดหอมมันแพงนะคะ เห็ดหอมมันแพง พี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้ไปเอาทุเรียนซ้ำตอนแรกข่อยว่าสิไปเอาทุเรียนมื้อนี้ข่อยคายากนำสาน่ะคายากแต่นำคุณสาเลยบ่ได้ไปเอาทุเรียนมื้ออื่นข่อยสิไปเอาทุเรียนเด้อพี่น้องอืมซ้ำก็แช่แข็งแช่เย็นไว้อันสองมื้อแล้วพี่น้องแทนที่สิได้กินสดก็บ่ได้กินสดเนาะอืมอืมอร่อยอร่อยออกไปข้างนอกอยู่แต่บ่มีเวลาแวะพี่น้องอืมมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นสิกินทุเรียนให้เบิ่งนะคะ อืมแบบอร่อยมากหมู่เจ้า เมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนี่เนาะบ่ว่าสิอยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยอยู่เมืองใดก็ก็สร้างเป็นเมนูที่ทำง่ายกินอร่อยสุขภาพดีนะคะอืมอืมคนผีบ้ากินหยังก็แซ่บหมู่เจ้า ใบบุรีรัมย์ผีบ้ากินหยังก็แซ่บอืมอืมมันฮ้อนหมู่เจ้ามันฮ้อน